เปิดตำนานไปกับเทพมังกรเซต skin Dragon Mancer ที่จะทำให้ทุกคนต้องว้าว skin นี้สวยมากเลยนะ ไปซื้อจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Codashop บริการเติมเกมที่ดีที่สุด เพราะราคาถูกโปรโมชั่นเยอะ จ่ายง่ายไม่ต้องง้อบัตรเครดิต แถมยังมีช่องทางชำระหลากหลายด้วยนะ ไปซื้อกันเลย จัดมาเลยครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไว้คอ <laughs> skin Zephyr Dragon วันนี้นะคะเราจะมาเล่นตำแหน่ง jungle ค่ะกับ skin ใหม่ของ Master Yi ไม่กดผิดหมดแล้ว ด่าเหมือนที่นแมเลย นี่แต่ว่ามันมีแบบแสงออร่าเล็กๆด้วยนะเนี่ยตรงแถวๆดาบอะเฮ้ย ตามังกร ไปลุยกันเลย let's go สตาร์โตยังอยู่กับเซต Dragon Mancer อีกเช่นเค
Welcome to Wild Rift.
ยคราวนี้คิว Master Yi แล้ว รีคอร์ตรงนี้เลยแล้วกันชบเพิบฮ่า
Minions have spawned.
มังกรคำราม ตัวมันแหลมๆอ่ะ เฮ้ย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย มาเร็ว คาเมล คาเมลเพื่อน คามันคายได้ เดี๋ยวเราจัดการบูกัน อย่าตายนะเพื่อน
Enemy slain.
ไปแล้ว เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ๋ออย่า อย่ามานี่ อย่ามานี่ เอาเลสไปอ่ะ
You have been slain. You have slain an enemy.
ตาย แย่งกันตายเลสไม่ได้ใช้ทั้งคู่
Enemy slain.
นายซื้อ สวยเพื่อนๆ เอามีวอร์ดไปหน่อย ขัดหน่อย ขัดหน่อย
You have slain an enemy.
ไปแหละ ติ๊กเนี่ยมันยุ่งนะเนี่ย มังกรนายมังกรนายเพื่อนโอ เค
Your team has slain the dragon.
เนี่ยคนยุ่ง คนยุ่งมันต้องโดน เอ้า โอ้ย ตาย
Enemy slain.
เพื่อน
Ally slain.
เพื่อนเราโดน อัดมุมตรงนี้
You have been slain.
ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก อุ๊ย มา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 อืม
Enemy slain.
เวนเวนเวน
Ally slain.
เฮ้ย นี่แหละใกล้ๆ
You have slain an enemy.
เสียดายถ้าไม่โดนคอนเดมนี่คือได้อีกตัวนะได้สามเลยแหละ ไม่มี อุ๊ย ไอ้หนูไอ้หนู โหแฟดมาช่วยเลย ขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้ตะเกียงเทสคือหยาบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ โซนพื้นที่ รักษาเนื้อรักษาตัว อย่าเพิ่งตาย
Top turret is under attack.
ได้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 มาตะยี
Enemy killing spree. Enemy slain.
หยุดหยุดหยุด
First turret destroyed.
โดน first turret เลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
Slain. Ally slain. Enemy slain.
วิ่งกลับเลยครับ
Enemy rampage.
ตรงนี้ตรงนี้
Enemy killing spree. Enemy double kill.
มันไป ไหนไม่ได้เลยเฮ้ย
Ally slain.
อ้า อ้า อย่าทำผ ม
You have slain an enemy.
เอ้ย
Enemy rampage.
เอ้ยไม่ไม่ไม่ยอมไม่ยอม
Ace.
ลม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 เมลตี้ โอ้ยลึกไป ได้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 
Inhibitor turret is under You have slain an enemy.
ผมมาแล้ว แปด ใครมีอะไรจับไหมเออดีดีเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
Enemy slain.
บอลลอนบอลลอนบอลลอน
Enemy slain. Shut down.
เขาตายกันหลายคนเราบอลลอนเลยเพื่อนเร็วเพื่อนช่วยหน่อย
Shut down.
เอ้ยแล้วไอ้สามคนนั้นทำอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้ ย
Your team has slain Baron Nashor.
ตีบาลอนด้วยความยากลำบาก แล้ว
Ally slain.
ไปเอาบาลอนโยนทิ้งอีกนะครับเนี่ย งั้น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  โอ้ย จี เอ็น หลุดขอขอ ขอ assist ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
You have slain an enemy.
เอา เป็นคนอย่างนี้ไง แต่เตรียมมังกรนะเพื่อนๆลงหลังว่าอุ๊ย โอ๊ย ความฝันอันเลื่อนลอย
You have been slain.
โอ้โดน ulti เซราฟีน
Enemy slain.
พยายามที่จะไปล้วงหลังแต่มันแบบไม่ได้อ่ะ
Double kill. Enemy slain.
ไอซิกก็ไม่ตาย
Ally slain.
อุ้ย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 ช่วยแอนหน่อย
Ally slain.
ไปหน้า เนี่ยมันต้องเข้ามาตอนหลังแบบนี้มาตี เราวิ่งเข้าไปก่อนอะตาย
Slain. Aced.
เรียกจากการสัญญายื้อเวลาเร็วเร็วเร็วรีบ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 มาตีข้างหลัง
Shut down.
เวนผมเอง
You have slain an enemy. Ally slain.
เอ้า
Double kill. Enemy double.
ได้ไหม
You have slain an enemy.
โอ้ยหัวแตก
Double kill.
ดาเลียสเซราฟีนถึงเราจะเอามาตีกับเวนออกไปแล้วก็ยังมีดาเลียสอยู่อะ
Enemy rampage.
โดนสับหัวรัวๆอืม มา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 ด่วนด่วนโอ้ยมีมีมี โห
Ally slain.
ตาย ตายตรงนี้ล่ะ ขอแลกสักหน่อยขอแลก
Unstoppable. Enemy double kill.
โอ้ยแฟดอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
Been slain.
กันไงอะมันแรงขนาดนี้
Killing spree.
ตูม อีกแล้วนะ ทำนิสัยเดิมอีกแล้วนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โย โยเพื่อน นานจุดไฟที่หัว <laughs>
Enemy slain.
โดนยิงแดงกับป้อมยิง ผมมาผมมา ปุ๊บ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 
Middle turret is under attack.
เออ มันขาด damage นิดนึงสวยครับ ไป นี
You have slain an enemy.
่ ไปดูก่อนเลสยังอยู่เปล่า อยู่อยู่อยู่มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอ๋ ปุ๊บวับ เฮ้ยขัดมันสวย
Slain.
อุ้ย <laughs> อย่าตามมา ไปไปไป เฮ้ยเอามา นี่แขนแขน
Middle turret
โอ้ย <laughs> ไม่ได้แฟดด้วยนะเมื่อกี้
Ally slain.
โอ้ยหลายคน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาตีมาตี
You have slain an enemy.
มังกรนี้เป็นของข้าพเจ้า แล้ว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 ช่วยกันตี
Slain.
Ally slain. Killing spree.
เรียบร้อย
Your team has slain the dragon.
เอาไอ้ตัวป่วนนี้ดิ มันเด้งเข้าป้อมแล้ว จริงไหมจริงจริงจริงไม่ได้ เออ
You have slain an enemy.
นี่นี่ เอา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 อ้าว ขอหน่อยละกันหือแลก
You have been slain.
อะไรอ่ะ มีมาเรีย มาแล้ว เปิดปานวาลี เชื่อ
Retreat from the rift here. You have slain an enemy. Killing spree.
เล่นไม่เยอะเล่นไม่เยอะ เรื่องใดป้อมไว้ใจผม
You are on a killing spree. Double kill.
ชิวันคิวไปดิ โอ้ย คูดาว
Rampage. You have been slain.
ขาดวินึง
Shut down. Enemy slain.
เพื่อนเพื่อน เพื่อนทำอะไรน่ะอุ้ย หนึ่งหนึ่งกัน
You have slain an enemy.
ให้ฟันฟรีอีสปอร์ต เอาให้หมด เอาให้หมด เตรียมเตรียมเตรียม เอารีบกดทำไมเพื่อน เข้าแล้ว ตีป้อมหน่อย ตีป้อมหน่อย
You have slain an enemy.
<laughs> ไม่ตี
You have been slain.
ป้อมเลยเหมือนเพื่อนมันยืนอึ้งอ่ะ ตายขนาดนี้ไม่สนใจแล้วครับ ได้ป้อมไปเลยสิครับ
You have slain an enemy.
อือ
You have been slain.
จริง จริงต้องไม่มีที่ยืน อ๋อ
Legendary.
อุ้ย
Double kill. Triple kill.
ถ้าไม่ติดแท็บเมื่อกี้นะ
Legendary. Enemy killing spree. Enemy turret destroyed.
ผมเจอแล้วเออจริงต้องไม่มีที่ยืน จริงต้องไม่มีที่ยืน เอ้า
You have been slain.
ผมไม่มีที่ยืน ที่ตายเยอะๆคือหิวได้ป้อมตลอดเลย จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย้
Victory!